อ่ะมาใกล้เลยครับ
โอเคครับผม
อ่ะทีนี้ตอนนี้ครับพี่ขอเกริ่นก่อนว่ามันมี คนมาบอกว่าไม่มันมีมันมีแซมบ้าบอกว่าทางโค้ไปแทงโดยที่ไม่มี story ทีนี้พี่ก็เลยเรียกมาคุยก่อนว่าในกรอันนี้พี่ขอเท้าความก่อนว่าในกรณีที่เราแทงกันได้ มันต้องมี story ให้ชัดเจนนะว่าทำไมถึงแทงแต่ไม่แต่ถ้าเราไม่ชัดเจนก็ต้องมาคุยตรงนี้ซึ่งทางแซมบ้าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแทงเขาดังนั้นคงต้องชี้แจงครับว่าทำไมถึงแทง
อ่ะได้ครับเดี๋ยวผมผมขอเป็นคนเล่าแล้วกันพี่หวังแล้วเดี๋ยวคอยให้พี่หวังเสริม อ่าโอเคคือเรื่องมันเกิดหลังจากที่
ชี้รถเสียงให้นั่นเลย
ก่อนชิงบ้านอ่ะพวกผมมีปากเสียงกันมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่ก๊อฟเรื่อง ในในงานร้านแต่ว่ามันตีกันไม่ได้อ่ะ ก็เกิดการเล้าขึ้นสักพักหนึ่งพวกผมก็อ่ะมันมันตีไม่ได้ครับแล้วฝั่งเขาก็กวนอะไรเงี้ยพวกผมก็เลยยื่นชิงบ้านแทน
อ่ะแป๊บหนึ่งพี่ขอหยุดตรงนี้ก่อนคือถ้าเป็นปกติและกิจกรรมกิจกรรมงัดร้านเนี่ยถ้าหากมีการกวนกวนเอาแบบภาษาพี่นะกวนตีนมีการเล่นลิ้นมีนู่นนี่นั่นเราสามารถอ่าน overlay ตรงนั้นส่งพี่ได้นี่ถ้าหากพี่ถ้าหากมันเป็น พี่ก็สามารถปล่อยเล่นได้นี่ทำไมเราถึงไม่เลือกส่ง
อ่าผมผมไม่ไม่คือตอนนั้นอ่ะคือพวกผมจะแทงแล้วปล้นกันข้างนอกพี่พี่ก๊อฟเข้าใจไหม
คือเราคือเราก็คือเราเป็นคนเลือกเอง
คือ กะเล่นเล่นกับอ่าใช่กะเล่นกับจิตใจครับเล่นกับจิตใจไม่ไม่อยากตีที่สภาเพราะว่า
ต่อเลยต่อ
ก่อนหน้านี้เล่นไปกันรู้สึกเหมือนเล่นไปสาม story แล้วพี่ก๊อฟเล่นแล้วเขาไม่เต็มที่เขาขอยอมทุก story เลย
เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอแทรกแป๊บนึงจริงๆอ่ะผมอาจจะบอกให้ ส่งเล่นแล้วแต่ว่า ผมมองไปมองมาเนี่ยมันใกล้ถึง วันชิงบ้านแล้วก็คือมันปลดมันปลดชิงบ้านวันที่สิบสิบกว่าถูกไหมแล้วก็มันมี
สิบ สิบหกมั้งผมจำไม่ผิด
มันมีเรื่องอัพ patch แล้วกว่าจะแบบกว่าจะเปิดให้
ยี่
อ่าให้เล่น story ได้มันก็ยี่สิบกว่าปะแล้วก็ไอ้บอลมันก็บอกอีกว่า
อ่าใช่
กว่าจะ อะไรนะทำบัตร เสร็จหลังวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามมั้ง ผมเลยเอองั้นรอตีชิงบ้านทีเดียวอ่านะอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ต่อเลยครับ
อ่ะทีนี้เท้าความมาแล้วแล้วทีเนี้ยถึง ถึงช่วงชิงบ้านครับก็ยื่นชิงบ้านตามปกติ หลังจากจบชิงบ้านเล่นเล่นชิงบ้านได้สามวันครับทางแซมบ้ามาขอยอมพวกผมก็ขอยอมแล้วทีนี้ วันที่คุยจบอ่ะพวกผมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันรอบนอกใช่ไหมครับพี่ก๊อฟที่บอกว่าไปคุยกันรอบนอกนอกสภาอ่ะ
เออ เออ
ทีนี้หลังจากวันนั้นครับผมก็ไปคุยบอกว่าเออเนี่ยมันมันก่อนหน้านี้มันมีปากมีเสียงกัน คนชื่อคินชื่อปิ๊กแล้วก็อีกคนนึงใครวะแพทริกโคโดโมะครับ อ่าคือเวลาเล่นร้านแล้วชอบแบบแย่เล้าประสาทอ่ะพี่ก๊อฟ อ่าบอกว่าให้เอามาคุยถ้าไม่คุยแบบเนี้ยพวกผมจะไม่จบนะเดี๋ยวน้องมันก็มาเล้าเรื่อยๆเล้ากันเรื่อยๆอ่ะ หลังจากนั้นครับผมก็ คุยกับคนชื่อปิ๊กอ่าคนชื่อปิ๊กอยู่คนเดียวผมมาคุยกับคนชื่อปิ๊กผมบอกอ่าผมก็เคลียร์ใจกับคนชื่อปิ๊กไปผมก็บอกอ่าผมไม่ไม่ถือว่าไม่ติดงั้นก็เอาไอแพดกับไอคินแทนให้มาคุย ให้มาก้มครับพี่ก๊อฟประมาณนี้แล้วกันให้มาก้มคุกเข่า อ่าแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าคนชื่อคินอ่ะไม่อยู่อ่าผมก็วันแรกผมก็โอเคไม่เป็นไรมันมันเพิ่งจบ story มามันอาจจะเหนื่อยอาจจะไปพัก วันที่สองมาต่อผมไปถามเขาก็บอกคนชื่อคินไม่อยู่ แล้ววันจนจนผมถามแบบนี้จนสี่วันนะพี่ก๊อฟเขาก็ผัดวันประกันพรุ่งจนครบสี่วันปุ๊บ
ไอ้แต่แต่แต่ไอ้ไอ้มันขอเบรกนิดนึงแต่ต้องพูดอย่างนั้นก่อนว่ากิจกรรมอ่ะก็จะเห็นไอ้คินตลอดพวกงัดร้านอะไรเงี้ยเช้าเช้าบ่ายๆเที่ยงเที่ยงอะไรเงี้ยก็จะเห็นมันบ้างจีเหล็กน้องผมก็บอกว่าเห็นบ้างใช่ไหมโมจิ
สี่วัน อ่ะได้ได้
ใช่ครับผมตีเหล็กตั้งแต่
แต่บอกว่าคินไม่อยู่อ่ะ
บ่าย
อ่ะอ่ะก็
คือมันคือเหมือนมันไม่ตามเรื่องอ่ะทั้งๆที่คุยกันไว้แล้วอ่ะไอบอลก็อยู่นะวันนั้น
อ่ะครับพี่ก๊อฟเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเลยนะครับพี่ก็คือ ฟังผมมาถามหาคนชื่อคินเวลา peak time ไม่อยู่แต่ว่านอก peak time อยู่ตลอด ผมก็เลยเออ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งคงคงจะไม่อยากคุยกับผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เออไม่ไม่เป็นไรไม่คุยแล้วกัน แล้ววันนั้นอ่ะพวกผมเล่นร้านกันพอดีผมโดดลงไปข้างล่างแล้วเขาไม่รอพวกผมพร้อม คนชื่อก๊อตอ่ะ อ่าคนชื่อก๊อตไม่รอพวกผมพร้อมแบบวิ่งมาตีเลยแต่แต่ว่าเขาเล่นถูกอ่ะพี่ถ้าเป็นในในกฎของที่สภาตั้งมาในการเล่นร้านอ่ะเขาเล่นถูก
อ่าถูกเออก็ถูก
อ่ะพวกผมก็ไม่ไม่สามารถตีได้อ่ะผมก็เลยเรียกมาคุยครับว่าเออทำไมเล่นแบบไม่มีมารยาทเลย
แต่ อืม เออใช่ไม่มีมารยาทอ่า
จะจะเล่นกับพวกผมแบบแบบนี้ใช่ไหมถ้าเล่นแบบนี้วันหลังเอ่อถ้าร้านเริ่มแล้วพวกผมเล่นเลยนะร้านปืนพวกผมก็เล่นปืนใส่นะ เพราะพี่ก๊อฟก็รู้ใช่ไหมครับช่วงไม่ใช่ช่วงนี้ดิตั้งแต่พวกผมมาร้านปืนเขาไม่เล่นกันแล้วอะตั้งแต่พวกผมกลับมาอ่าใช่
ใช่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 ก็คือไม่เล่นปืนกันแล้วง่ายๆอ่ะ
ผมก็ อ่าใช่ผมก็เลยถามว่าจะเอาแบบนี้ใช่ไหมถ้าเอาแบบนี้พวกผมก็เอาเอาบ้างนะมามาเขาก็บอกว่าไม่เอาครับ อ่าแล้วผมก็บอกว่าอ่าถ้างั้นไม่เป็นไรให้อภัยแล้วผมบอกว่าเรื่องที่ที่ผมติดใจอ่ะ
เออ อืม
กูไม่เอาแล้วก็ได้เรื่องไอไอคินกับไอคินกับไอคนชื่อแพทริก
เออ เออ
แล้วผมบอกว่างั้นมึงก้มแทน อ่าให้คนชื่อไมค์ก้มแทนอ่ะพี่ก๊อฟ
เออเออ
แล้วคนชื่อไมค์เขาก็ไม่ไม่ไม่ยอมก้มครับพี่ไม่ยอมตอบยืนแบบยืนนิ่งเลยครับหน้าบ้านวันนั้น
เออเออ เออเออ
เอ้ยไม่ใช่ไมค์คนชื่อก๊อตคนชื่อก๊อต
ก็ก็คือก็คือเป็นเงื่อนไขอะว่าเออเอางี้ถ้ากูจะจบกูขอคนที่ก๊อตหมอบแทนง่ายๆ
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่แค่แค่ลงไปคุกเข่าอ่าแล้วทีนี้ผมก็เขาก็ยืนเหม่อเลยพี่ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้มึงฟังกูดีๆนะ
อ่าอ่า เออเออ
ตอนเนี้ยชะตาแซมบ้าอยู่ในมือมึงแล้วถ้ามึงไม่อยากมีปัญหากับกูมึงก็แค่คุกเข่าลงไปซะ
เออ เออ
แต่ถ้ามึงไม่คุกเข่าก็ไม่เป็นไรถ้ามึงอยากมีปัญหากับกูมึงก็แค่ไสหัวออกไป
เออ เออ
ฟังดีๆนะถ้าอยากมีปัญหากับกูก็
อ่ะ
เออ
แค่เดินออกไปหรือขับรถออกไป
อ่ะแล้วแล้วเขาก็ทีนี้เขาก็วิ่งขึ้นรถขับออกไปผมก็เออไม่เป็นไรผมก็ปล่อยไป
เออ เออ เออ
แล้วทีนี้วันต่อมาปุ๊บผมเล่นงานร้านงาน เหมือนเดิมเลยพี่เหตุการณ์คล้ายๆเดิมเลย
เออ
คือพวกผมเล่นงานร้านปุ๊บ
วิจบ
คนชื่อปิ๊กคนชื่อปิ๊ก บอกว่าอะไรรู้ไหมครับพี่ก๊อฟบอกว่า
เออ
เขาต่อยเขาต่อยไล่ต่อยแก๊งผมก็บอกเอ้ยมึงก้มดิมึงก้มให้พี่ HOPE ดิก้มหน่อยเพื่อนเขาตายเขาบอกมึงก้มคือความหมายเขาคือก้มลงไปชุบ แต่ว่าเขาตั้งมีเจตนาที่จะแซะให้เรื่องคุกเข่าอ่ะพี่ก๊อฟเข้าใจไหมคือเขาเขาใช้คำพูดที่ผมพูดหน้าบ้านเลย
เออเออเออ เออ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 
อ่ะอันเนี้ยอันนี้ก็เข้าข่ายละอ่ะ
ไอ แล้วมีมีอันนี้ขอเสริมขอเสริมเพื่อนเพื่อน
อ่าต่อเลยเพื่อนอ่ะ
แล้วก็มีเหมือนกันครับคนเดิมเลยครับน้องไอปิ๊กอะครับตอนนั้นพวกผมเล่นกันงานร้านอยู่ร้านบนครับตอนนั้นพวกผม กัน
เออ
ยังตายหมดแล้วสลบหมดแล้วครับแล้วอยู่ๆเขาก็พูดมาว่าแบบเย้ยเกือบแพ้แล้วไหม่ล่ะกูหม่งไอ้เหี้ยแค่เกือบแค่เกือบแค่เกือบพูดย้ำประมาณสามรอบครับแค่เกือบแค่เกือบอะ
เออเออเออ
ก็เชิงเราอะเชิงเรา
เออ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 
อ่ะก็ก็คือพูดพูดแย่แย่เป็นแย่แล้วกัน
อ่าอ่าแย่แย่แย่
อ่าแย่แย่แย่ประสาท อ่าพวกผมก็อ่าทีนี้ฝั่งผมมันก็เริ่มมีอารมณ์ละเริ่มแบบเริ่มฉุนเฉียวละ ก็เลยร้านต่อมาก็เลย ตีเขาก็มาเล่นปกติครับเขาเล่นตีเสร็จปุ๊บ สักพักหนึ่งเขาไปที่กองปูนนะพี่ก๊อฟไปถ่ายรูปที่กองปูนเพิ่งตีร้านจบเลยนะพี่
อ่า อ่านี่เห็นแล้วนี่เห็นแล้ว
อ่าตีอ่าตีจบแล้วเขาพูดว่าอยากเสี่ยวก็เลี้ยวมาไอสัตว์ ซึ่งทางเนี้ยผมอ่ะไม่รู้ว่าเขาอ่ะหมายถึงใคร ในขณะเดียวกันคือเขาเพิ่งเล่นร้านกับพวกผมจบอ่ะแต่เมื่อวานพอพอทราบเรื่องมาแล้วนายกมาบอกแล้วว่าเขาว่าหมายถึงตำรวจซึ่ง
อ่า อ่า
ผมก็เลยบอกไปว่ารอบหน้าถ้าเขาจะด่าตำรวจทำไมเขาไม่แบบพิมพ์ไปตรงๆเลยอ่าแบบเช่นตำรวจทำไมมึงมึงแบบทำงานไม่ดีอะไรอยากเสี่ยวมึงก็เลี้ยวมาไอสัตว์อะไรประมาณเนี้ยครับ
เป็นระบุไปเลยอ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
อ่าใช่มันเลยทำให้ฝั่งผมอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่า
ใช่พวกผมก็เลยไล่ไล่แทงเลย
แต่มันก็มีมูลไง ต้องเข้าใจว่ามันมีมูลกับพวกผมอยู่แล้วก็คือแบบ
อ่านั่นกูสรุปงี้คือมูลเนี่ยมันมาตั้งแต่ชิงบ้านแล้วแหละก็คือมันมันเลื้อรังมายาวๆเลยตั้งแต่แบบกูบอกให้
ใช่ใช่ คือมันยังไม่ได้เอามาเคลียร์มันไม่เอามาเอามาเคลียร์สักทีอ่ะ
เออกูบอกกูบอกให้มึงหมอบไม่หมอบแล้วทีเนี้ยมันมีประเด็นหลักๆก็คือ จุดชนวนที่แบบเริ่มแทงเลยก็คือไอ้ช็อตที่ไอ้บีมเล่นล้าเสร็จแล้วเอาไปโพสต์กองปูจากเสียก็เลี้ยวมาอะไรอย่างอ่านั่นก็เลยทำให้แบบอ่ามึงแซะกูใช่ไหมมึงก็เลยไปไล่แทงทีเนี้ยทางแซมบ้าเขาไม่เข้าใจเว้ยว่ามูลในการแทงเนี่ยคืออะไรตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่ามีมูลในการแทงแต่มูลเนี้ยอย่างที่พี่ชี้แจงเราไปตั้งแต่รอบแล้วว่าเออมูลเนี้ยยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่มันไม่สามารถดำเนินเป็น
อ่าใช่ใช่ครับใช่
story ได้ดังนั้นเรื่องที่ผ่านมาพี่อยากให้เรายกออกไปก่อนหมายถึงว่ายกไปก่อนคือเล่นไม่ได้อ่ะดังนั้นเรื่องใหม่
อ่าคือคือไล่แทงไม่ได้แล้วถูกไหมครับตอนนี้
อ่าก็คือเรื่องแทงไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ามูลตรงเนี้ยเขาก็บอกแล้วว่าแอดมินก็เป็นคนยืนยันเองว่า เขาด่าตำรวจนะซึ่งฝั่งเขาเองก็อ้าวผมด่าตำรวจผมโดนแทงเรื่องอะไรฝั่งเขาก็งงว่า story มันมาจากไหนดังนั้น เรื่องนี้พี่ขอความนะว่าอย่าแทงอันนี้ถือว่าเราคุยอันนี้ถือว่าเตือนครั้งแรกนะ
ได้ได้
อ่าได้ได้ครับผม
อ่ะเตือนเตือนครั้งแรกว่าเราเราเราแทงโดยที่เขาไม่รับรู้
ไม่มีปัญหา
story ดังนั้น หลังจากนี้ก่อนถ้าจะลงมือแทงน่ะฝั่งนู้นเขาต้องรับรู้ story ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าพี่อยู่ในแซมบ้า ไอ้กลุ่มเนี้ยฟาร์มอยู่เหมืองสมมตินะ พี่มีปัญหากับไอ้หวังก็ได้ยืนด่าไอ้หวังกระหลาดกลาง
อ่าอ่าอ่า
แน่นอนว่าพี่ตายแล้วโดนพี่ด่ามึงมึงแทงกูตึกตายแล้วแต่ไอ้ที่สี่คนเนี้ยยังไม่รับรู้เรื่องแล้วพี่ยังไม่แจ้งเรื่องผ่านบอถูกปะ แล้วมึงให้น้องๆล่าเลย
ครับผม อ่าล่าโดยโดยแต่ไอ้นั้นยังไม่ได้ลุกมาบอก
ทีเนี้ย เออยังไม่รู้ว่าบอกนะถึงถึงปุ๊บมึงไม่มึงยังแทงไม่ได้นะมึงต้องบอกก่อนว่าพวกมึงอะแหลมในกูนะไอ้สัตว์ที่กระดาษกลางแล้วกูแทงอันเนี้ย
เอ่อ
เอออ๋อจะแจ้งเรื่องเขาก่อนว่า
พี่
อ๋อแจ้งแจ้ง
เหตุ
พี่
เรื่องแจ้ง
เหตุ
พี่ก๊อฟ
สถานที่
เออแจ้งเรื่องก่อนแทงถูก
อ่าโอเค
แป๊บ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 นึงนะพี่ขอเบรกแป๊บนึงนะครับพี่ก๊อฟปกติมันจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับผมมาแปะเรื่องไว้ที่พี่ใช่ไหมครับว่าผมมีปัญหากันอย่างนี้
แค่นั้น ว่า ว่า อ่า อ่า
ปุ๊บแล้วถ้าเขาโดนแทงเขาโดนอะไรเขาต้องมาถามสภาไม่ใช่เหรอครับแล้วถ้าเกิดว่าพี่ไม่รู้เรื่องอ่ะหมายถึงว่าถ้าถ้าผมไม่ได้มาแปะเรื่องเอาไว้อย่างเงี้ยพี่ก็ต้องเรียกผมมาสภาถูกไหมพี่อันนี้คือปกติถูกไหม
ใช่ อัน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 ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง gameplay หนึ่งอันนี้อันนี้พี่หมายถึงว่าจบตอนนี้ไงจบตอนนี้ออกไปเนี่ยเรื่องทั้งหมดที่คุยมาเมื่อกี้คือเคลียร์ไงนึกออกปะเพราะว่ามันไม่มีมูลไอ้ไอ้คำว่า มึงก้มดิไม่ก้มเดี๋ยวมึงหากู มันออกไปปุ๊บมึงก็ไม่ได้ว่าอะไรเหมือนว่าตัวมึงเองก็ไม่ได้ไปต่อเรื่องไม่ได้ตามเรื่องฝั่งเขาเองก็นึกว่าไม่มีเรื่องแล้วนึกไม่มีอะไรนึกออกปะ
หนักกว่าเอ็ม เคโอเคอีก หนักกว่าเลยวะ
อ่าเข้าใจครับ
ไอ้ทีเนี้ยไอ้ตรงส่วนเนี้ยฝั่งเนี้ยไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่ว่าเขาไม่ก้มไม่อะไรมึงไปต่อ
ใช่ไงเรื่องมัน เดินมาเรื่อยๆอ่ะ
story เอาเลยไอ้เหี้ยมึงเนี่ย สรุปไว้มึงไม่ก้มใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหมมันก็จะเข้า loop กลับกลับไปหาหัวหน้าแก๊งว่าเออมึงจะเอาไง story เนี้ยมึงจะเอากูปะอะไรก็ว่าไปนั้นอันนั้นเรื่องนั้นอีกต่างหากไม่เกี่ยวกันนะแต่หมายถึงว่าที่เราคุยตอนนี้คือเรื่องที่มึงไปแทงเขาก่อนเนี่ยเขาไม่รับรู้ story ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เรื่องที่บีมบอกว่าเขาโพสต์ด่าอันเนี้ยพี่บอกเลยว่ามันเล่นไม่ได้อยู่ดียังไงสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ระบุตัวตนหรือไม่ได้อะไรหรือเขาจะแซะมือจริงๆก็ตามที แต่นั่นคือสิ่งที่เราไม่พี่ตัวพี่เองตัวคนกลางเองไม่สามารถฟันได้ทันทีว่าเอ้ยเขาด่าผมแน่นอนไหมน้องแต่ถามว่ามีโอกาสแซะไหมมีแต่ทำอะไรได้ในเมื่อ ของพวกนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้มึงก็แค่สร้างความเกลียดชังกันเรื่อยไปแปลว่าเขารู้แล้วว่าในการเขาทำพฤติกรรมอย่างนี้ในการแซะสมมตินะถ้าเขาแซะจริงเขารู้แล้วว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้
เมืองร้อนโฮปก็ร้อน ร้อนก็เหี้ยละ
นั่นคือสิ่งที่บอกแต่ไอ้ gameplay ที่พูดเมื่อกี้เปาพี่หมายถึงว่าออกไปจากตอน
ไอ้น้องวัดเหลี่ยมกันหน่อย
มึงไม่ได้มีสิทธิ์อยู่ดีไปแทงเขาแล้วนึกออกปะถ้ามึงจะ
ไอ้น้อง
คืออย่างนี้พี่พี่พี่กับอันขอขอแทรกแป๊บ
ว่า
เหลี่ยมน้องชาย
หนึ่งนะครับพี่ คือที่ผมจะสื่ออ่ะผมจะสื่ออย่างนี้พี่การที่ไอไอเรื่องเล้าเรื่องอะไรก่อนนะนะอันนั้นคือจุดเริ่ม
ผู้ผมเล่นผมรู้ผมเล่นอะไรกันอยู่
เออเออ
ต้นที่ที่เป็นมูลเปิด story ถูกไหมครับพี่
เออเออ
อ่าปุ๊บผมมาฝากเรื่องไว้กับพี่ปุ๊บให้พี่รับรู้
เออ รู้รู้ถูก
ใช่ไหมครับอ่าถ้าเขาโดนแทงปุ๊บเขาขึ้นมาสภาปุ๊บ
ถูก พี่แจ้งได้ว่าเรื่องอะไร
แล้วแล้วใช่แล้วเขาบอกบอกพี่อ่าเรื่องนี้ผมโดนแทงปุ๊บพี่บอกเอ้ยอ๋อมีเรื่องนี้แล้วพี่บอก
อืม
อ่ะเรื่องเนี้ยมันควรต้องหยุดแล้วนะถูกไหมพี่พี่ก็เรียกผมขึ้นมาแล้วพี่ก็บอกว่าเอ้ยมึงต้องหยุดนะและ
ใช่ ใช่ ใช่
story เนี้ยต้องจบมันเพื่อเป็นการปิด
ถูก
story ถูกไหมครับ
ถูกก็เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ตอนนี้ไงก็กำลังปิดนี่ไง
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็คือการปิด story ปกตินะครับพี่ที่ผมจะบอก
ใช่พี่เลยบอกว่าไอ้ที่คำที่พูดต่อไปหมายถึงว่าหลังจากเนี้ยมึงไม่สามารถแทงโดยที่ไม่แจ้งเขาได้เข้าใจป่ะคือเราคุยแล้วว่าออกออกไปเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างพี่กับหวังแทงกันกระลากลางพี่ตายอยู่พี่ไม่มีพี่ไม่มีโอกาสแจ้งน้องๆในวอลแล้วว่ามีปัญหากับโฮปนะ
คิดถึงสมัยแฟมวะ ก้มแล้วก้มอีกหมอบแล้วหมอบอีกอีก
แต่ หวังสั่งให้น้องไปล่าแล้ว น้องไปน้องไปเจอไอ้กลุ่มเนี้ยยืนอยู่เหมืองไอ้บีมไปเจอกลุ่มนี้อยู่เหมืองบีมแค่บอกว่าไอ้สัตว์พี่มึงอ่ะมีปัญหากูที่ตลาดกลางมึงแทงได้เลยแค่นั้นคืออย่างน้อย
อ่าโอเค
มึงแค่แจ้งเขารู้แค่แจ้งก่อนแทงอ่ะว่ามึงจะแทงเขาเรื่องอะไรอ่ะ
แจ้งว่าอ่ารู้รู้รู้
เออ
อ่าได้ครับ
ให้เขารู้สาเหตุ
เออว่าสาเหตุเขาโดนจากเรื่องอะไรทีเนี้ยเขาจะรู้แล้วว่าอ๋อ ไอ้เฮียพี่ก๊อฟแม่งมีปัญหาที่ตลาดกลาง หรืออะไรต่างๆนานาหรือ story ที่อะไรก็แล้วแต่มึงอ่ะไม่ต้องใช้คำพูดสวยหรูแบบไม่ต้องเล่าเป็นเรื่องก็ได้บอกไอ้สัตว์พวกมึงเปิดกูก่อนนะไอ้เฮียนู่นนี่นั่นก็แทงอะไรก็ว่ากันไปตาม story แต่แค่แค่แจ้งเขาก่อนไม่ใช่อยู่ดีแบบ
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่พี่เอลินอย่าพูดอย่างนั้นดิ
อย่างที่พี่ฟังเหมือนอยู่ง่วงๆเดินปาดต้นๆเลย
เหมือนโจรอะเหมือนโจรไปปล้นอะนับก่อน
อย่าพูดอย่างนั้นด
เออใช่คนอื่นเขา
หนึ่ง
ิ
ไม่รู้เรื่องถูก
โอเคโอเค
แจ้งเขาก่อนแจ้งเขาก่อน
แซมแซมบ้าเคลียร์ไหมครับแซมบ้าเคลียร์ไหม
ลูกๆปีศาจ
เคลียร์ไหมครับ
เรื่องนี้
เราคาใจตรงไหนไหมเราถามได้อาจารย์เราแล้ว
เอ่อไอไอเรื่องที่โพสต์ทวิตครับน้องคือน้องผมเหมือนโพสต์ด่าตำรวจก่อนไปเล่นร้านนะ
ก็จบจบไปแล้วไง
อันนี้
อันนั้นอ่ะ
นั่นก็เคลียร์ไปแล้วไงอะไรอีกอะ
เคลียร์แล้วไงก็บอกแล้ว มันเล่นไม่ได้พี่ปัดทิ้ง
อ่า แล้วก็เรื่องไอ้กักบ้านห่างบ้านครับพี่ที่ตอนรอหมอไม่ครบอะไรเงี้ยอุ้มศพไปกักบ้านห่างบ้านอะ
ไอ้อ่ะ เรื่องนี้เรื่องนี้พี่บอกก่อนครับว่าเมื่อกี้พี่มีการเคลียร์กับตำรวจไปเบื้องต้นแล้วคือในกรณีกักบ้านขังบ้านเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยกฎเรายังยังยังเอาแบบพี่พูดแบบจะมองแถก็ได้นะคือกฎมันยังไม่ชัดเจนระดับนั้นแต่เบื้องต้นเล่นตามกฎที่ระบุก่อนในกรณีที่เราบอกว่าเขา
เห็นไหมล่ะ อืม อืม
เอาเราไปตำรวจถึงหมอไม่ถึงเราหาหลักฐานนั้นมาเพราะฝั่ง
มีเรื่องทุกที
โฮปเองก็ต้องหาหลักฐานส่วนนี้มาแย้งเหมือนกันว่าตอนที่เขาอุ้มอะถึงนะเราต้อง
<laughs> ใช่เหรอพี่อลิน มีเรื่องทุกทีเลยเหรอ
อ่า
เรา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 ต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าสมมุติว่าพี่ระบุว่าการอุ้มศพได้ก็คือตำรวจห้าขึ้นไปสมมตินะอันนี้คือสมมติ
พี่รถใครวะเนี่ย
แล้วพี่อุ้มเราตอนตำรวจห้าตอนทุ่มหนึ่งแต่ระหว่างอุ้มเนี่ยตำรวจเหลือสี่ พี่ไม่ผิดนะ
ต่อเนื่องนะ
อ่าถูกต้อง
แล้วก็คาตีนเกินห้าทีเลยพี่
ไอ้ไอ้ตรงส่วนนี้ไอ้ไอ้ตรงส่วนเนี้ยทุกอย่างเกิดขึ้นจากหลักฐาน เนอะเราไปหาหลักฐานมาส่งแอดมินเราอะไรแอดมินเคลียร์เองไอ้ตรงไอ้ตรงส่วนนี้คือเป็นหน้าที่แอดมินแล้วแต่พี่แค่ชี้แจงว่า
โอเค
บางครั้งมันมีการโอกาสต่อเนื่องเกิดขึ้นได้ดังนั้นทุกคนรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับไปหาหลักฐานเพื่อคุ้มตัวเอง protect ตัวเองกันเองแต่ถ้าหากเรื่องนี้พี่เคลียร์กับทุกอย่างลงตัวแล้วแต่พี่มาชี้แจงเราอีกทีนึงก็ได้ เอาแค่ณตอนนี้ถ้าเราตรงไหนที่ว่าเราคิดว่าไม่โอเคไม่แฟร์เราลองเก็บหลักฐานไว้ก่อนแล้วก็ลองไปปรึกษาหัวของเราก่อนเพราะว่าฝั่งโฮปเองพี่ก็ต้องจะรับจากฝั่งหวังเอ้ยจะรับจากหวังคนเดียวเท่านั้นเหมือนกันฝั่งมึงเองพี่ก็จะรับจากไอ้ไอ้ลุกกับไอ้บอล
พี่บอลเอาพี่บอลพี่
ใช่สองคนเท่านั้นดังนั้นมึงไปคุยเองว่ามึงจะแจ้งอะไรยังไงมึงคุยกันมาแล้วก็เอาหัวมาคุยกับพี่แค่นั้นเพราะพี่กำชับไปแล้วว่ามีแค่นี้ที่แจ้งกัน
ได้ได้
พี่ก๊อฟเขาเบอร์อะไรวะ
ตามนี้ครับ เคลียร์
โอเคครับ
อ๋อเคลียร์พี่พี่ก๊อฟเดี๋ยวผมขึ้นเรื่องใหม่อีกอีกเรื่องนะครับพอดีวันนี้มีเรื่อง
อ่าว่ามาไหนพูดอะไรคุยอะไรเขาอยู่
ก็คือ วันไอ้พอลลี่อยู่ปะ แป๊บแป๊บเฮ้ยฮัลโหลพอลลี่พอลลี่อยู่กับใครปะ
นี่
โอเค
ไม่น่าอยู่
ไม่น่าอยู่เอ้ยพี่ก๊อฟคือวันเนี้ยผู้หญิงแก๊งผมมันมันไปจบปูนนะพี่
ใครเขามาขอเบอร์กูนักหนาวะเนี่ย
เออ
แล้วทีนี้มันโดนแซมบ้าชนรถชนรถแล้วทีนี้ตำรวจไล่ครับโดนโดนจับ
เออ เออ เออ
คือรถมันใกล้พังแล้วแล้วมันหนีแล้วแล้วมันแคสอ่ามันแคสแล้วมันก็โดนจับครับพี่
เออ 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 เออ
ก็เลยมันผมบอกมันแล้วว่าถ้ามึงโดนชนเรือนะมึงก็ถ่ายรูปไว้อ่าน้องมันก็ถ่ายรูปไว้ให้ผมเรียบร้อยแล้วผมมีรูป
เออ เออ เออ
ตั้งแต่โดนชนแล้วก็ ขึ้นขึ้นไหนเนี่ยครับพี่เขาเรียกว่าอะไรขึ้นชื่อโดนจับอ่ะ อ่ะผมส่งหลักฐานให้พี่เลยได้ไหม
อ่าแป๊บนึงนะ หลักฐานพี่ดูได้สี่เบอร์ศูนย์สี่ตัวอันนี้เราคุยกันก่อนปกติแล้วทุนเดิมแล้วตัวพี่ค่อนข้างให้เครดิตกับคำว่า story เกี่ยวกับรถค่อนข้างน้อยเรารู้กันอยู่ดี
อ่า
อ่ะ
รู้ดีอยู่แล้ว
เข้าใจเดี๋ยวพี่ลองดูหลักฐานกันก็ได้พี่
อ่าพี่ดูก่อนอันนี้อันนี้อันนี้พี่เกิดว่าเออถ้าเป็นในกรณีรถเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุเกิดจากแผ่นดินไหวเกิดจากเหี้ยอะไรก็แล้วแต่นานามันทำให้รถไม่ไม่สามารถแบบ
แต่พี่ลองดูก่อนนะ
control ได้มันมันเยอะไปหมดอะ
แผ่นดินไหว
เขาว่า
สนามเลย
ไม่เลยแล้วอันนี้มัน แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
คือคือก็อย่างที่ผมเล่าไปอย่างแรกคือว่าโดน น้องผมมามันไปจกปูนแล้วมันโดนโดนชนนับที่คอกหมู
พี่ส่งให้เขาหลายหลายรูปดิ
อ่ะผมส่งไปสามรูปใช่ไหมพี่ก๊อฟขึ้นสามรูปใช่ไหม
ขึ้นสองรูปขึ้นสองรูปรูปแรกคือที่มีอยู่คนด้านขวาใส่ปลอกแขนโปรเทคแล้วก็อีกรูปหนึ่งคือรูปที่มันเป็นรถชนเข้าไปอัดไปแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันอันนั้นอันนั้นคือรูปรูปรูปสามกับรูปสองเดี๋ยวรูปหนึ่งมันไม่ขึ้นเดี๋ยวผมส่งรูปหนึ่งให้ใหม่แป๊บหนึ่ง
อ่ะรูปหนึ่งคือรูปชนชนไอ้นี่ป่ะชนตรงตรง
ชนชนที่มันปิวอ่ะพี่ที่ประตูหลุดอ่ะ อ่าคือ ผมอ่ะอ่ารูปในรูปคือรถรถรถประตูหลุดคือรถไฟฟ้าที่เขียนสติกเกอร์ว่า Monkey King คือพวกผมซื้อต่อ เอ็ม เค เค มาพี่ก๊อฟ
อ่าอ่า
อ่าแล้วทีนี้รูปรถฝั่งรถเขาอะครับคือมันมันเป็นรถประมูลของแซมบ้าเลย ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นประชาชนมาเลื้อนหรืออะไรมาเลื้อนหรือเปล่า
มึงใช้มึงคือมึงอันนี้พี่ถามก่อนอันนี้แค่ถามเหตุการณ์คือมึงคิดว่าเขาอาจจะแบบ ขับมาตัดลายเจอพอดีชนพอดีอุบัติเหตุไม่ไม่มีทางอุบัติเหตุเลยเหรอ
เออมันมันมันเป็นพื้นที่ในคอกหมูอะครับพี่ก๊อฟ
แต่แต่แต่อันนี้พี่เห็นด้วย
พี่พี่ก๊อฟ
มันไม่ใช่
อันนี้ไม่ถนน
คมนาคมอะ
ถ้าอุบัติเหตุอะมันถ่ายรูปไม่ทัน
อันนี้พี่เข้าใจอันนี้เข้าใจ
คือมันเกิดการชนหลายรอบแล้วพี่ก๊อฟน้องผมมาเลยควักขึ้นมาแล้วทีเนี้ยทางในในรูป
รถรุ่นอะไรอะ
มีดีวะ
รถ
เป็น
รถ
มันมันมันคือรถอะไรวะรถของพี่ยูเป็ดที่แฟที่แฟมาพี่คือรถอะไรวะ
สี่ร้อย สี่ร้อยพี่
อ่าอ่าแซสี่ร้อย
มีป่ะแซมบ้าแซสี่ร้อยของมึงใครขับอยู่ใครถือ
มีครับพี่แต่วันนี้โดนขโมยไป
โดนแจ้งความไว้ไว้ไหมครับ
แจ้งความไหมแจ้งครับ
คุณคุณตำรวจเขาเขาแจ้งความไว้ไหมครับ อยู่พอดีเลยคุณตำรวจอยู่พอดีเลย
ให้ตำรวจดีเช็คเอาเราบอกว่าแจ้งใช่ไหม
ไม่ได้แจ้งครับไม่ได้แจ้ง
ไม่ได้แจ้ง
อ้าว
ไม่คือ แล้วแล้วในรูปในรูปพี่ไม่เห็นว่าเห็นคนขับปะวะ
เห็นนะพี่ก๊อฟเห็นนะพี่
มึงถ่ายรูปมึงถ่ายเอาเอารูปมาไอ้รูปตอนชนมาใหม่ดิมันไม่เห็นพี่กดลบไปเมื่อกี้เอารูปตอนชนมาใหม่ดิ
ตอนชนได้ครับพี่ได้
เออพี่ขอดูรูปบรรทัดฐานก่อนแล้วแล้วเราลองดูว่าใช่คนในแก๊งเราไหมเอางี้ ง่ายๆเลยรถรถโดนขโมยตอนกี่โมงประมาณ
ประมาณกี่โมงนะประมาณ
เป็นเรื่องแล้ว
รถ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 โดนรถโดนขโมยตอนกี่โมง
โดนผมเห็นเขามาเขามาชอบแบบว่ามาขโมยในร้านผมก็แบบว่าขับออกไปอ่ะ
ประมาณกี่โมง
โหดถูกเออตั้งแต่ตอนบ่ายอะพี่บ่ายอ่ะแต่เช้ายันบ่ายอ่ะ
ในในเวลาไม่น่าใช่นะพี่ครับในตอนนั้นมันเป็นตอนกลางคืน
ร้านมันร้านไม่ขโมยรถ
ไม่น่าน่าใช่
ถ้าตอนกลางคืนก็มีเมื่อเมื่อคืนนี้ครับก็โดนขโมย
ใช่ครับพี่
เอ่อถ้าเมื่อคืนไหมครับมันเรื่องเมื่อเกิด
เอาแบบนี้เงี้ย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 อ้าวเฮียกำลังจะถามเลยว่าช่างไม่ทันละ โง่ควาย
เฮ้ยเอา
น้องมึงโง่
อันนี้อันนี้คือนี่ไงพี่ก๊อฟที่โดนจับ
น้องมึงอันนี้คือน้องโดนจับ
ใช่ใช่
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยเป็นอย่างนี้ สิ่งที่มึงต้องทำหนึ่งเลยนะ ไปหารูปพรรณฐานคนที่ขับรถมาแล้วส่งให้แซมบ้าดูว่าคนนั้นเป็นใคร หรือมึงหามึงรู้มึงสามารถระบุได้ว่าคนนั้นเป็นใครก็ดี แต่ถ้าในกรณีที่ ระบุไม่ได้ อันนี้พี่ที่แซมบ้าก่อนนะครับ ถ้ารถโดนขโมยไม่มีการแจ้งความเกิดขึ้น แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโดนขโมยจริง
อ่าอย่างเงี้ยครับพี่คือพวกผมรู้ว่าว่าใครขโมยว่ามามาเอาไปต่อหน้าครับเห็นเขามาขึ้นขโมยไปเอาง่ายคือพี่ถ้าแจ้งความพวกผมก็โดนแบบโดนเป็นกลายเป็นซื้อเรื่องอีกอะมันจะติดเรื่องอีกอะพวกผมก็เลยเลือกที่จะไม่แจ้งเลยปล่อยไป
เออ ใคร ใคร อ่า ไม่แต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 ่อันนี้ในอันนี้พี่พูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ในกรณีถ้าไม่แจ้งความใช่ไหมแล้วเรามีปัญหาเกิดขึ้น อารมณ์เหมือนเวลาตำรวจจับเขาจับจากทะเบียนรถแหละว่าทะเบียนของใครเขาไปตามจบแล้วจับ
อันนี้เข้าใจพี่แต่ว่าแต่ถ้าพี่เข้าใจมุมพวกผม
หลงมีเข้า
เข้าใจ
ปุ๊บมันก็เหมือนแบบมีช่องโหว่ให้
แบ็คขอเข้าหน่อยแบ็คเอ่อห้าสี่ห้าแบ็ค
ซื้อ
ห้าสี่ห้า
เรื่องอะไรวะ
ไม่อันนั้นสิทธิตัวเองต้องปกป้องหรือเปล่า
เอาเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเรื่องเรื่องนี้ก็เหลือเหลือแค่ทางทางทางโฮปไปหาหลักฐานมาแหละว่าคนไหนขับกันแน่แล้วถ้าหากเราชี้แจงว่าเออการขโมยรถอะไรยังไงจากการยังไงแล้วก็ไป ไปหาวิธีมาว่าเราพิสูจน์ได้ว่ารถเนี่ยโดนขโมยแน่พี่ผมไม่ได้เป็นการ เอาเด็กหรือเอาเพื่อนไปปลอมตัวอะไรอะไรไม่ไม่ไม่รู้นะ เราต้องไปหาอะไรมาพูดตัวเองกันให้ได้อะตอนนี้การบ้านของเรา
แล้วอย่างนี้ผมโดนชนอย่างเงี้ย มันทำอะไรได้บ้าง
ก็นี่ไงก็อย่างที่บอกว่าถ้าในกรณีที่ทางแซมบ้าไม่มีหลักฐานหรือไม่มีวิธีพิสูจตัวเองว่ารถขโมย ก็อย่างที่บอกครับว่าเวลา story เขาตามเขาก็ตามจากเจ้าของรถว่ารถเป็นใครดังนั้นดังนั้นเรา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 ต้องรับผิดชอบ
เป็นเรื่อง
ได้ได้ได้ครับพี่
ให้ให้ถึงวันไหนครับ
เราใช้เวลากี่วันดีในการตามหาว่าเราจะหาหลักฐานยังไงว่ารถเราโดนขโมยจริง ใช้กี่วันสองวันพอวันวันวันเดียวพอไหม แค่วันนี้ไปหาวิธีมาไงก็ได้ให้ทำรู้ว่ารถเราขโมย
สักสองเลยครับพี่กับ
คุยกันดิ
เหมือนเหมือนน้องก็งอมขอสักสอง
สองวันได้ไหมเขาหวังสองวันให้เขาไปหาวิธีมา
แล้วแต่บีมครับ
วีมสองวันไหม
สองวันเหรอครับ
เออให้หาหลักฐาน
สองวันโอ้ช้าไปให้ให้ผมช่วยหาไหมครับเผื่อเจอไวขึ้น
ไม่เป็นไรนะครับ
เออเผื่อเผื่อเขาไปคุยกับน้องๆคุยกับบอสบอสก่อนไงว่าเออเนี่ยมีอย่างนี้มาทำไงดีเผื่อแบบเขาบอกไม่ต้องหามาเล่นกันเลยก็ได้เผื่อใครไปรู้ให้เขาไปเตรียมตัววันสองวัน
เอาเอางี้วันวันนี้วันนี้เท่าไหร่วันนี้วันนี้เท่าไหร่
วันนี้วันนี้วันนี้ที่สี่
เอางี้ผมให้ถึงวันวันที่หกวันที่หกนะครับวันที่หก
หก peak time จบมาคุยเลย
อ่าได้ไม่มีปัญหาสองวันพอดี
เออ หก peak time มาคุยตรงนี้
ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น
โอเคป่ะแซมบ้านี่อ่าตามนี้ แต่ระหว่างนี้พี่ขอนะครับว่าอย่างที่บอกไม่มี story ชัดเจนอย่าลงมือนะแค่นั้น
โอเคครับ
แยกย้ายเลยครับตามนี้ครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
อืมเป็นเรื่องละ โทษทีโทษที
มึงอะแย่งกูเปิดไอ้เหมย
โอ้โหขโมยเปล่า ไม่ได้ขโมย
ทำไมเดินเหมือนหาเรื่องจัง
<laughs> เขาไปไหนแล้ววะ ไม่ได้ขโมยจะไปขโมยอ่ะ ไอ้แพท แพทมึงก็ไอ้นั่นไว้แล้วมีหลักฐานมึงก็แคปไว้ตอนอุ้มตอนอะไรอ่ะมันแจ้งอยู่แล้วแหละ ตอนไอ้บีมอุ้มอะ